ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เดินแบบธรรมดาด้วยเป็นชุดชั้นในเลยเออเซ็กซี่เลย
เหมือน เป็นเซ็กซี่หายเหมือนหายไปนานเหมือนกันเนาะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆงานนี้เนี่ยอันแรกเลยนะคะก็คือเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยเป็นคนจัดนะคะก็โทรมาบอกว่า
อืม
ต้องบอกว่าขอร้องเลยนานเหมือนกัน
เออ
organizer เนี่ยรู้จักกันนะคะเป็นเพื่อนในสมัยเรียนอนุบาลเลยอ่ะ
อ่า
มีนก็เป็นคนจัดก็โทรมาขอแล้วนี่สองก็แบบว่ามีนเขาก็รู้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยช่วยเธอนะเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอยากได้ target แบบนี้เลยคือแบบว่าผู้หญิงวัยทำงานนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเพื่อนก็อวยนะคะ working woman ดีใจเป็น charity เพราะว่างานนี้เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งของ collection นี้ทั้ง collection ของกีฬาโรสนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไปช่วยบ้านพักฉุกเฉินหญิง เพื่อนก็แซวว่าเธอช่วยแต่หมาแมวอ่ะไม่คิดจะช่วยคนที่แบบยากไร้บ้างหรออะไรเงี้ย
อ่า
โทรมาเจรจาขนาดนี้เราก็แบบเออก็ได้อะไรเงี้ย
คิดนานไหมกว่าจะตอบรับคะพี่เก๋
คิดนานมากๆจริงๆต้องบอกคิดนานมากๆนะเพราะจริงๆต้องบอกว่าช่วงที่ summer ตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอยู่แล้วนะคะก็มีติดต่อเข้ามา
ค่ะ
อ่าเยอะไหมคะพี่เก๋
อ่า
ขณะอายุเท่านี้แล้ว
เอ
<laughs> ก็มีนะคะมีตั้งแต่ชุดว่ายน้ำกับแบบชุดชั้นในก็มีอยู่แล้วเพราะเก๋ก็เคยถ่ายอยู่แล้วต้องบอกว่าไม่ได้รังเกียจแต่ว่าพี่ไหนเก๋รู้สึกว่าคือด้วยอายุการทำงานของเก๋แล้วก็เก๋ก็ถ่ายมาเยอะแล้วด้วยก็คิดว่าควรจะแบบว่าให้น้องๆอะไรแบบอะไรเงี้ยคนอื่นเขาก็ถ่ายว่ามีคนสวยๆ
อ
แสดงว่าปีนี้จะไม่รับเลยใช่ไหมคะพี่เก๋
เก๋เยอะ จริงๆก็มีเจรจาอยู่นะคะแต่ว่ายังขอคิดดูก่อนขอดูคอนเซ็ปต์ของความเหมาะสมนิดนึงค่ะ
แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
จริงๆมีความคิดว่าอยากจะวางมือจากงานเซ็กซี่เลยไหมคะพี่
คือไม่อยากพูดเดี๋ยวเหมือนเป็นการคืนคำอะค่ะเพราะว่า
เออ
อย่างอย่างอย่างปีก่อนปีที่แล้วนะคะปีห้าสี่ก็บอกว่าเออจะไม่ถ่ายแล้วปีห้าห้าก็มีถ่ายมาอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยไม่ไม่กล้าพูดว่า เดี๋ยวมันจังหวะอะค่ะมันเป็นจังหวะอยู่กับการตกลงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเก๋ก็เพื่อนเยอะนะคะเพื่อนเยอะพี่เยอะรุ่นน้องเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบก็ช่วยเขาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็ทำหลายอย่างด้วย
อืม
พอวันนี้พอวันนี้ได้มาลองใส่แล้วอาจจะคิดถึงอาจจะแบบเอออยากถ่ายเซ็กซี่มากกว่านี้อี้
โอ
เออ
กอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากอยากจะบอกว่าเนี่ยแบบเมื่อวานสองวันเนี้ยค่ะจริงปกติเป็นคนที่ไม่ไม่ตื่นเช้านะคะยังบอกเพื่อนเลยยังนี้บอกมีเลยว่าเนี่ยตื่นไปเล่นแบบพิลาทิสอะค่ะไปเล่นโยคะมาสองวันติดเลย
อ่า
กลัวไม่
อ่า
firm อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกโอ๊ยแบบปิดมิดชิดทุกอย่างเลยแกบอกจริงหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวบอกว่ามันนางแบบฝรั่งเขาก็หุ่นดีกันทุกคนเลยนะแล้วมาเป็น
อ่า
finale แล้วแบบว่าเดี๋ยวเสียชื่อแบบว่านางแบบไทย
เออ อ
เออ
ค่ะ
ืมค่ะแล้วส่งให้พี่พร้อมดูก่อนไหมคะชุด
จริงๆตอนแรกวันนี้ต้องบอกว่าเขาตั้งใจมาดูเลยนะคะเผอิญเวลามัน
อ่า
late ไปค่ะแล้วเพราะว่าติดประชุมแล้วด้วยอย่างที่ทราบการจราจรกรุงเทพ
อืม
เพราะจริงๆต้องบอกวันนี้เป็นวันทำงานนะคะก็นึกว่าพักกลางวันตอนแรกนึกว่าจะเดินบ่ายโมง
อ่า อ่า
ก็จะแวะมาดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาไม่ทันเพราะว่า
เออ มีถ่ายรูปส่งให้ดูไหมพี่
แล้วส่งรูปมาให้
ส่งค่ะ
เป็นไงบ้าง
เขาว่าไงบ้างไหมพี่
เขาก็บอกว่านี่ไม่โป๊หรออะไรเงี้ย
เออมีปลามปลาม
ก็ไม่ค่ะเขาก็แซวเฉยๆว่าเออแบบคือพอดีช่วง fashion week ที่ผ่านมาค่ะตอนนั้นมีที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะก็มาดูกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่เห็นเดี๋ยวนี้แบบเกลียดเดินแบบเลยอะไรเงี้ยอะไรก็เขาก็แซวบอกว่าเนี่ยมัวแต่ไปวิ่งรับอย่างอื่นเนี่ยบอกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มันคือต้องบอกว่าตารางเดินแบบไทยเนี่ยวงการแฟชั่นไทยในตอนนี้พัฒนามากๆอยู่แล้วนะคะเราเหมือนต่างประเทศเลยต้องมีการ
อืม อ่า
fitting การมาลองชุดการอะไรคือต้องบอกว่าตอนนี้เก๋ก็ทำธุรกิจหลายอย่างน้องๆทราบดีนะคะไหนจะบริษัท พี อาร์ ไหนจะ งานอีเวนต์ไหนจะงานการกุศลของเก๋ด้วยนะคะแล้วยิ่งล่าสุดเพิ่งจับธุรกิจตัวใหม่อีก
อืม
เก๋มามาขายคอลลาเจนอีก
อืม
นะคะเลยก็วิ่งหลายอย่างมากเลยคือถ้าเกิดเราจะให้เวลาแบบว่ามา fitting มาลองมา run through อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเวลาขนาดนั้น
ก็ไม่ละ จริงๆที่ยังไม่ยอมถ่ายเซ็กซี่เป็นเพราะส่วนหนึ่งเกรงใจตัวพี่พร้อมหรือทางครอบครัวอะไรด้วยไหมคะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าค่ะคืออย่างที่บอกว่าพี่เก๋ก็ทำธุรกิจหลายอย่างด้วยนะคะคือไม่อยากจะไป
อืม
present งานลูกค้าแบบทำ พี อาร์ เงี้ยนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะแบบมองทะลุผ่านเสื้อผ้าไป
อืม
อะไรเงี้ยหรือว่าคนจะคาดหวังหรือว่าเอ๊ะผิดหวังเอ๊ะทำไมตัวจริงไม่เห็นเซ็กซี่เหมือนในหนังสือเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอืม
ก็คิดหลายอย่างด้วยแล้วตอนนี้เก๋ก็แบบหันมาขายคอลลาเจนนะคะก็อยากให้น้องๆช่วยโปรโมท ยี่ห้อใหม่นะขายของได้เปล่าอ่ะ
เออ ได
ได้
้
ถือถือมาเลยนะเนี่ยวันนี้ถือมาด้วยเลยนะ
ถามพี่เก๋ก่อนว่า
เออ
เป็นนิดนึงว่าเหมือนคล้ายๆว่าเราต้องแบบปูภาพลักษณ์เป็นนักธุรกิจหรือเปล่าเลยต้องแบบเหมือน save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ จริงๆเก๋ว่ามันเป็นเรื่องของความคือถามว่าคนจะรู้สึกไหมแต่ถามว่าจริงๆคนที่เก๋แบบอย่างตอนนี้เก๋ไปทำบริษัท จี อาร์ คอม วันนะคะคือเวลาไปเจอลูกค้าเนี่ยเอ่อลูกค้าก็ทราบอยู่แล้วว่าเก๋ก็เป็นนางแบบเป็นพิธีกรคือทำงานในวงการมาก่อนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการวางตัวให้เหมาะสมเนี่ยคือหมายถึงว่าเราก็ต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีจุดหนึ่งอะค่ะว่าเออเราเราเพียงเราเพียงพอเราพอแค่นี้นะเราเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้คนคืออย่างล่าสุดเนี้ยเราไปทำงานงานหนึ่งอะค่ะก็เป็นเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ ของบริษัทที่เก๋ทำงานดูแลเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่ปลายปีนี้นะคะเขาก็บอกว่าลูกค้าก็บอกเนี่ยเป็นต่างชาติเขาก็จะ search หารูปเก๋
อืม
พอดีเราไปแนะนำว่าเนี่ยเออแบบ boss ของบริษัทนี้ เอ็ม ดี บริษัทคอมวันอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเป็นนางแบบมาก่อนพอ
ค่ะ
search ชื่อเก๋ชลดาใน Google เขาบอกว่า my god บอกว่ามีแต่รูปเซ็กซี่ถ่ายชุดว่ายน้ำทั้งนั้น
<laughs>
เก๋ก็เลยบอกเอออะไรเงี้ยก็บอกว่าก็ไปดูปีสิไปดู year สิบอกว่ามันตั้งแต่แบบสองพันสิบอะไรเงี้ยก็ก็เลยบอกว่าน้องๆออฟฟิศที่ออฟฟิศบอกพี่เก๋คะเนี่ยถ่ายรูปแบบเรียบร้อยบอกพี่ก็สงสัยนะเวลาถ่ายรูปเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆที่พี่น้องๆนักข่าวเนี่ยเขาไม่เอาไปลง Google เลยอ่ะ
อ่า ไม่เอาคือเออ มีแต่รูปว่ายน้ำอ่าจริงๆปีนี้จะมีแนวโน้มได้เห็นพี่เก๋ถ่ายชุดว่ายน้ำไหมคะ
เวลาแคปชั่นได้มาก็เลยมีแต่รูปเซ็กซี่อะไรเงี้ยค่ะ ยังอยู่ในชุดว่ายน้ำคงไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าซัมเมอร์หมดไปแล้วแต่ว่าถ่ายแบบแบบแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยค่ะก็ดีมันมีมีคนติดต่อเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งพี่ทำเกี่ยวกับ
อ่า อืม อ่า อืม
ร้านเสริมสวยร้านเลเซอร์อิม a จนีนะคะคนก็อยากจะมาให้พิสูจน์ว่าเอออายุแบบสามสิบกว่าแล้วเนี่ยยังยังแบบว่าแต่งตึงหรือเปล่าพยายามจะมีคนโน้มน้าวว่าเออใช้เลเซอร์แล้วดีไหมอันที่สองคือเก๋เปิดผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า
เอช อี อาร์ นะคะคอลลาเจนเนี่ยคนก็อยากรู้ว่ากินคอลลาเจนแล้วผิวสวยหรือเปล่าในวัยเท่านี้ก็มีคนมาหลอกล่อนะคะสไตลิสต์ก็บอกว่าเนี่ยคุณน้องเดี๋ยวจะถ่ายให้คุณพี่นะพี่จะขายคอลลาเจนให้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืมก็เลยตอบ
ค่ะ
เดี๋ยว
ตกลงไปใช่ไหม
ยังยังคิดค่ะยังคิดเดี๋ยวขอดูคอนเซ็ปต์ก่อนนิดนึงอยู่ในขั้นตอนการเจรจา
อ่า
แต่สมัยนี้ก็มีแฟชั่นอ่านางแบบแฟชั่นเซ็กซี่
อืม
เยอะมากแล้ว
เกิดใหม่เยอะเลย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนางแบบคือต้องบอกว่าวงการบ้านเรานะหรือสังคมไทยเนี่ยเปิดรับมากยิ่งขึ้นนะคะเก๋ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยก็เหมือนต่างประเทศแล้วแต่ว่าน้องๆนางเอก รุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ลุกขึ้นมาถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่แล้วซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเรื่อง คือมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนต่อต้านหรือว่า anti เหมือนสมัยก่อนอย่างสมัยก่อนนี่เวลาใครถ่ายแบบชุดว่ายน้ำหรือถ่ายเซ็กซี่เนี่ย ตอนที่ตอนที่พี่เก๋เด็กๆเนี่ยที่พี่เก๋เข้าวงการนางแบบใหม่ๆเนี่ยถ้ามีรุ่นพี่ถ่ายชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีคนเขียนข่าวแล้วว่าอุ๊ยแบบ
อ่า วิพากษ์วิจารณ์
เอาวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีละแต่ปัจจุบันนี้มันกลายเป็นเรื่องเราแฟชั่นการฟิตหุ่น firm อะไรเงี้ยโชว์รูปร่างอะไรเงี้ยค่ะคือกลายเป็นเรื่องดีแล้วบางทีก็แบบได้การรับรับได้ว่าได้รับการติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะคือเรียกว่าทุกคนให้การยอมรับมากยิ่งขึ้น เปิดโลกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าเรียกว่าสังคมไทยหรือว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยที่เขาดูเขาเสพสื่อเนี่ยค่ะเขาก็มีวิจารณญาณมากยิ่งขึ้นว่าเออนี่มันคือแฟชั่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้ใครอยากเข้าวงการก็ต้องแบบ
เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่แบบนุ่ง
นำมาก่อน
อันนี้มัน
น้อยห่มน้อยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
มันต้องมันต้องต้องอยู่ที่ positioning ของตัวเองนะคะ ต้องรู้จักตัวเองว่าเราอยากจะมาแนวไหน ถ้ามาอย่างนั้นแล้วมันก็ต้องเกิดอย่างนี้ แล้วหลังจากนี้จะต้องทำไปอย่างไงต่อไป มันก็ต้องดูว่ามันต้องจบที่ตรงไหนค่ะ
อ่าโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ยังไม่ได้ขายของเลย
เอาขายคอลลาเจน
อ่าอ่าอ่า
เอาขายโอ้ขายของ
ขายคอลลาเจนนิดนึง
เริ่มเริ่มเปิดตัวเมื่อไหร่เออ
อุตส่าห์ถือมาแล้วเลยอ่ะ
อ่ะ
อ่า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 เปิดตัวยังไงเมื่อไหร่
เพิ่ง
อ่ะขายของ
คะพี่
จะบอกว่าเพิ่งเริ่มขายในอินเทอร์เน็ตอินสตาแกรมเห็นไหมน้องน่ารัก
เห็นในอินสตาแกรมเห็นอยู
อ่า
มาก
เอ่อ
คือยี่ห้อเนี่ยอ่านว่า H E R นะคะคอลลาเจน หกพันมิลลิกรัม
ทำไมถึงเป็นยี่ห้อชื่อแบบเป็นตัวนี้อะไร
เออ ทำไม
คือจริงๆเนี่ยด้วยการจดทะเบียนอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าจริงๆเราต้องอ่านว่า
อย่างเงี้ยค่ะ อ่า
H E R นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเวลาเราทำอะไรเงี้ยคือถ้าเคว่าเป็นยี่ห้อเลยเนี่ยมันก็จะแบบคือไม่ผ่านอย.พูดง่ายๆ
อ่า อ่า
คือไม่ผ่านการเซ็นเซอร์ แต่ว่าเกจจดทะเบียนถูกต้องอย.แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ไปดูที่
อ่า
Instagram เก๋เนี่ยติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ
อ่า
อยากให้ทุกคนแบบว่ามาผิวสวยสดใสแล้วก็หกหกพันมิลลิกรัมที่เก๋ขายเนี่ย
อืม
ก็คืออันนี้คือคอลลาเจนอย่างเดียวหกพันมิลลิกรัมล้วนๆนะคะ ที่อื่นเนี่ยมันจะมีส่วนผสมอย่างอื่นตามมาด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญในปกติร่างกายคนเราเนี่ยรับคอลลาเจนได้วันละหกพันมิลลิกรัมเนี่ยเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
อืม
เชื่อนะคะว่าเก๋เป็นคนรักสวยรักงามแล้วก็ beauty guru จริงๆ
อืม
ถ้าไม่ดีจริงไม่ขาย ที่ผ่านมาคนจ้างขายมาเยอะ
อืม
ครั้งนี้เป็นของเก๋เองเลยนะคะ
อันนี้ทำเองเลยไม่พูด
ทำเอง
ทำเองเลยค่ะ
กับใครไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช้เองได้ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ทดลองด้วยตัวเอง
ช่วยเธอนะคะ ทดลองตัวเองเลยทดลองใช้เองคือเราลองมาหลายยี่ห้อแล้ว
ใช้เอง
แล้วเก๋ก็มีโอกาสได้ทานมาหลายหลายรูปแบบแล้ว
อืม
ไม่เหม็นคาว ทานง่ายแค่วันละซองก่อนนอน
อืม
กลิ่นหอมเป็นกลิ่นเบอร์รี่เลยค่ะ และชงกับน้ำเย็นสดชื่นมากๆเลย ทานง่ายเหมือนน้ำผลไม้เลย
อืม
แค่วันละซองหนึ่งกล่องเนี่ยมีสามสิบซองเห็นผลเลยค่ะ
ค่ะ
รบกวนฝากหน่อยนะคะน้องๆซับซับก้อนสุดท้ายของพี่ อันนี้สัปดาห์แรกเราทำมา สามพัน กล่อง พี่เก๋ไม่คาดหวังเลยอะแค่ขอแค่ขายหมดภายใน สามพัน กล่องอาทิตย์นี้
เออ
อันนี้ลงทุนไปเยอะป่ะครับพี่
ก็พอสมควรค่ะ คือเราก็มีการวิจัยต่างๆนะคะว่าคอลลาเจนมันต้องมีลักษณะยังไง แล้วก็อันนี้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้าน nutrition คือเรื่องโภชนาการเนี่ยร่างกายมนุษย์เราเนี่ยรับได้แค่ หกพัน มิลลิกรัม ทานไปเยอะกว่านี้เนี่ยมันก็ขับถ่ายออกเป็นปัสสาวะเป็นเป็นอุจจาระไป คือมันไม่ได้ absorb เข้าไป แล้วก็ยี่ห้อคนอื่นเนี่ยเวลาเราดูตรงข้างกล่องต้องดูว่าคอลลาเจนเนี่ยบางทีเขาเคลมว่าหกพันหมื่นกว่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
คือต้องดูว่ามันไม่ใช่คอลลาเจนอย่างเดียว คือมีส่วนผสมอย่างอื่น ของเราเขียนว่า หกพัน มิลลิกรัมเนี่ยคือคำมาด้านหลังเนี่ยคือคอลลาเจนล้วนๆเลย อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นใบจิงโกะเอยหรือว่าจะเป็นแบบโคเอนไซม์
อืม
คิว เท็น อะไรเงี้ยค่ะ คือจะเป็นส่วนผสมต่างๆย่อยลงมาของเราก็จะเรียกว่าเกิน หกพัน มิลลิกรัมเข้าไปอีก
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ร่างกายเรารับได้ เกินกว่านี้ร่างกายเราก็รับไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วอณูของเรานี่เล็กมากซึมซาบได้สุดๆ คือบินไปถึงอเมริกาไปศึกษามาเลย
ค่ะ
รับประกันจริงๆค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อมาอินสตาแกรมเก๋นะคะ ฝากขายของหน่อยนะคะน้องๆ
อ่า
ของพี่เองเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ